ก็ขอกราบสวัสดีพี่ชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวซูเปอร์เกาะลอยฟ้าหลุมดำนั่นเองนะครับจี้ meta ยุคใหม่มาให้ตามหากันแล้วนะ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมรีวิวแล้วก็ความสามารถในการแสดงผลของเวอร์ชันซูเปอร์เกาะลอยฟ้าหลุมดำนี้นะครับ ผมขอเกริ่นพี่ๆเอาไว้ก่อนนะครับว่า ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมเนี่ยได้กลับมาที่บ้านนะครับ บ้านเกิดตัวเองนี่แหละ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ทำงานเดิมแล้วนะครับ ก็คือผมเนี่ยกำลังที่อยู่ในช่วงระยะเวลาที่กำลังเปลี่ยนงานใหม่นั่นเองนะครับ ที่พักผมเนี่ยแล้วก็สถานที่ในการจัดทำคลิปก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ซึ่งต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะมีเสียง หมูหมาเป็ดไก่นะครับ เข้ามาในไมค์บ้างนะครับยังไงก็ขอกราบอภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับความสามารถของซูเปอร์เกาะลอยฟ้าหลุมดำนี้นะครับทำอะไรได้บ้างนะ เมื่อทอยเต่านะครับ โอกาส 70% เลือกหน้าหลังแล้วทอย หลังจากนั้นย้ายทันทีภายในระยะที่ทอยได้นะครับ คืออะไรก็คือต้องลุ้นโอกาส 70% นี้นะครับในการเลือกทอยหน้าหลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับ โอกาส 100% เลย เราสามารถนะครับวาร์ปไปได้ในระยะที่ทอยเต่าได้นั่นเองนะครับ ก็คือต้องลุ้นให้โอกาส 70% นี้ติดเท่านั้นนะครับ ถึงจะวาร์ปได้ โอเคเนาะ ไม่ใช่ว่าโอกาส 70 นะครับในการวาร์ปอันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะ ส่วนเวอร์ชั่น ตัวเต็มนะครับของทางเซิร์ฟแม่จะอยู่ที่ 80% นะครับ แล้วก็ เวอร์ชันธรรมดาที่เข้าไทยจะอยู่ที่ 60 ถูกไหม แล้วก็เวอร์ชันซูเปอร์ที่เติมเงิน 179 บาทนะครับ ที่แบบ ค่อนข้างแพงมากเลยนะครับ ส่วนตัวของผมนะ แล้วก็ไม่ว่าจะใช้เพชรในการแลกซูเปอร์ 8,900 เพชรก็แพงเช่นกันนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่ๆนะครับ ที่จะทำ จี้ชิ้นนี้นะ ก็คือเป็นทางเลือกแล้วนะครับ เกมเสนอทางเลือกมาให้เราได้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะใช้เงินจบปัญหาตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใช้เพชรในการจบปัญหานั่นเองนะครับสำหรับใครมีกำลังทรัพย์เพียงพอก็จัดเงินนะครับ ใครมี ทรัพยากรเพชรมากมายเหลือเฟือใน ID ก็จัดด้วยเพชรได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่ากันเนาะส่วนอีกความสามารถหนึ่งนะครับสำหรับหลุมดำนั่นก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างนะครับ โอกาส 80% ติดตั้งหลุมดำนะครับ โอเค คลิปนี้จะไม่ขอเน้นย้ำอะไรมากนะครับ ก็จะพามาดูความสามารถสุดโกงของมันเลยนะครับ ตัวของเกาะลอยฟ้านี่แหละ เจ้าตัว skill เกาะลอยฟ้านะครับ ในภายภาคหน้าเนี่ยมันจะมีแบบอีกหลายเวอร์ชันเลยนะครับ ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมา combo กันกับหลุมดำเลยนะครับ ก็จะมีอีกหลาย ๆ ความสามารถที่นำมายำรวมกับความสามารถนี้นั่นเองนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวไงไปดูที่อัตราการแสดงผลของเวอร์ชันซูเปอร์ก็แล้วกันนะครับว่ามันจะติดง่ายติดบ่อยดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ตาแรกเราไปรีวิวกันกับยอมลากันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับตาแรกเราก็มาเจอกันกับ เทอร่าเทพคีนะครับ โอเคอันนี้ก็ อย่าไปใส่ใจนะครับ เราจะมาเน้นนะครับตามต้นคลิปเลยที่ผมได้เอ่ยไปนั่นเองนะครับสำหรับการแสดงผลนะครับ โอกาส 70% เนี่ย มันติดดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ในการทอย 3 ครั้งของเรานั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงมันค่อนข้างที่จะเล่นได้กับการ์ดหลายๆตัวนะครับ ตั้งแต่ใน meta ตอนนี้ไปจนถึง meta ในภายภาคหน้าเลยนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นจี้ที่ เขาเรียกไง มัน combo ได้ดีจริงๆนะครับ ก็คือการ warp 1ครั้งเนี่ยมีผลชี้เป็นชี้ตายกับเราได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวมันเองนะครับ ณ meta ในเซิร์ฟไทยด้วยนั่นเองนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของการสลับหลุมดำนะครับ หรือว่าจะเป็น ติดตั้งหลุมดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วโดนสลับหลุมดำอย่างเงี้ย แล้วก็เจอในประเทศนะครับ มันจะเล่นค่อนข้างลำบาก อ่ะ เดี๋ยวไงผมจะ cancel skill เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าออกไปก่อนนะครับ เปิดมา ได้เคลื่อนย้ายก่อนแล้วนะครับ โอเค ทอยเบิ้ล10ไปข้างหน้า เห็นไหมครับ ก็คือ โอกาส 70% นะครับ ในการเลือกทอยหน้าหลังนะครับ ขอแค่ทอยเลือกทอยหน้าหลังติดเนี่ย ขออภัยนะครับ เราสามารถ warp ได้เลยนะครับ ภายในระยะที่ทอยได้ เมื่อกี้ผมทอยไปในระยะ 10 นะครับ ก็คือผม warp มาที่ 9 นั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ในระยะทอยนั่นเองนะ โอเค skill หลุมดำไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมา แสดงผลให้ดูก็แล้วกันนะครับ ว่าติดไหม ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ โอเค ทอยอีกที ทอย 9 นะครับ โอเค ได้ warp นะครับ combo มันก็จะได้เล่นกับยอมลาได้ง่ายขึ้นนะครับเรียกตัวมานะครับ แต่ว่าปรโลกไม่ติดไม่เป็นไรเมื่อกี้ skill สร้างหลุมดำติดแล้วนะครับ โอเค โดนป้ายสีต่างหากนะครับ แต่ป้ายเราไม่ได้นะครับ จังหวะนี้เราขยับมานี่ สวยครับสร้างหลุมดำโอเค เดี๋ยวไงผมจะพยายามเบิ้ลให้ได้บ่อยๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นการแสดงผลของจี้ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค ตีอีกแล้วนะครับ ก็คือ โอกาส 70% นะครับ เห็นไหม มันจะมีเลือกทอยหน้าหลังคล้ายๆปืนหมัดสวิตช์เลยนะครับ หรือว่าพวกตระกูลแพ็กสวิตช์นะครับ ที่มันเลือกทอยหน้าหลังได้นั่นเองนะ เห็นไหม ก็คือไปได้ในระยะ 12 ช่องนะครับ ก็คือผมทอยได้ 12 ไงเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวไงผมจะ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ไปสร้างแลนด์มาร์กไว้เยอะๆนะ โอเค แล้วก็วางหลุมดำไว้นะครับ โอเค ออกอีกแล้วนะครับ อันนี้รอบที่2แล้วนะ ได้เบิ้ลไหม ได้เบิ้ลนะครับ สวยเลย เดี๋ยวผมจะขยับมาที่ 8 ก็แล้วกันนะครับ ก็คือ warp 100% นะครับ ไม่ต้องห่วงว่า จะไม่ warp 100% นะครับแต่อย่างเงี้ย กรณีนี้คือเลือกทอยหน้าหลังไม่ติดนะครับ ก็คือ เรา warp ไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็คือทอยได้เท่าไหร่ก็ไปตรงนั้นเลย เห็นไหม คือไม่ warp นะครับ ต้องรอลุ้นให้ skill เลือกทอยหน้าหลัง 70% ติดเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถ teleport ได้นั่นเองนะครับ 100% เลยนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้เราก็รอให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เขาทอยไป โอเค เขาทอยมาที่ 5 นะครับ อ่ะ ไม่ติดอีกแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเห็นได้นะครับว่ามันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ 70% แต่ส่วนตัวทีมมองว่ามัน 75 โอกาส 75 ไม่น่าเกลียดเลยนะ ติดไหม โอเค ติดแล้วนะครับ เบิ้ลไปนะครับ แล้วเราก็จะ เลือกวาร์ปนะครับ ไปด้านหน้าก็คือที่ 7 ก็คือเมืองของเราด้านหน้านั่นเองนะ โอเค เรียกตัวติดแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไม่สร้างปรโลกเลยเหรอ หอมานี่นะครับ แล้วก็ปรโลกหน่อย ไม่ปรโลกแล้วก็ ไม่มีอะไรออกเลยนะครับ ขอ 6 ก็แล้วกันนะครับ ออก 8 สวย อ่ะ สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวไงเราจะยังไม่ ทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับ หลุมดำก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ โอเค ถอยไป 11 แล้วนะ มา อ่ะ เคลื่อนย้ายแม่เหล็ก เดี๋ยวเรา teleport ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ให้เห็นด้วยนะครับว่า skill เคลื่อนย้ายแม่เหล็กเนี่ยมัน ไม่ทับกันนะครับกับ skill เลือก warp teleport ด้วยเกาะลอยฟ้านะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมทอย 12 ได้ผม warp มาที่ 10 ก่อนก็แล้วกันนะครับ จะได้เห็นว่า มันติดมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวขยับมานี่ แล้วก็วางหลุมดำไว้นี่ อันนี้ครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2 ออก 10 นะครับ สวยอยู่ เดี๋ยวผม warp มาที่ 3 เลย แล้วก็เรียกตัวเขาได้ไหมเรียกตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมจบสกอร์เขาเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคเนาะ ก็จะเห็นได้นะครับว่า ทอยภายใน 3 ครั้งเนี่ย มันออกแน่นอนแหละ ประมาณ 2 ครั้งนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ โอเคเนาะ ก็จะเห็นความถี่ความบ่อยในการแสดงผลของจี้นี้นะครับ อันนี้ยังไม่เห็นว่าไปเจอพวกเนรเทศอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเล่นยากกว่านี้นะสำหรับจี้เกาะลอยฟ้าหลุมดำนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับในตาที่ 2 ผ่านสายล้มไปแล้วเรามารีวิวกับสาย Victory กันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Evo Vampire DD นั่นเองนะ โอเคมาดูก่อนนะครับว่าเขามีจี้อะไรบ้าง ก็ยังไม่เจอสายแก้ทางนะครับ อย่างพวกตระกูลเนรเทศสลับหลุมดำอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไงผมค่อย ไปพูดถึงตอนท้ายคลิปนะครับ เอาไว้สรุปให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจี้นี้มัน ค่อนข้างที่จะแพ้ทางอะไรบ้างนั่นเองนะ โอเคนี้ก็จะเป็นเซตนะครับ เซตจี้ที่ผมใช้เล่นคู่กันกับ ซูเปอร์เกาะลอยฟ้าหลุมดำนั่นเองนะครับสำหรับแวมไพร์ดีดีนะ ก็จะให้เห็นนะครับว่าสายวิกก็ใช้ดีนะครับ สายล้มก็ใช้ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไงพยายาม one turn ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเขาเรียกไง ถ้าเกิดว่าเราพกเป็นรองเท้านินจาก๊อปปี้เนี่ย มันจะสลับกันออกนะครับกับ skill warp ก็คือถ้าเราได้ warp จากเกาะลอยฟ้าหลุมดำเนี่ย เจ้าตัวรองเท้านินจาก๊อปปี้อ่ะมันจะไม่แสดงผลด้วยนะครับ เหมือนมันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์เติบโตนะครับ โอเค เราจะเล่นลายนี้นะครับ เขามีโดนก๊อปปี้ตัวนี้นะครับ เราจะไม่สร้าง land นะครับ โอเค ได้ warp เราไม่ไปนะครับ เมื่อกี้เราได้ออฟเบิลใช่ไหม หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ โอเค เราเบิ้ลไปเองเลยนะครับ อ่ะ เราจะ warp มาตรงนี้ อ่ะ ได้ warp เราก็จะ warp อีกครับ warp ได้ warp ดีนะครับ warp ให้หมดเลย อ่ะ ตอนนี้เสียดายเลยนะครับ มัน skill ไม่ติดนะครับ อย่าเบิ้ล สวย ตอนนี้มาลุ้นกันนะครับว่า skill จะติดไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขยับมานี่ก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นไง one turn ได้นะครับ ก็คือ skill เกาะลอยฟ้าหลุมดำเนี่ยกับ skill รองเท้านินจานะครับ มันไม่ทับกันนะครับ ก็คือมันจะสลับกันออกด้วยนะครับ โอเคเนาะ ตามที่รีวิวในตัวแวมไพร์ดีดีเลยนั่นเองนะครับ ก็ไปฟังสรุปท้ายคลิปสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ ก็เรามาฟังสรุปกันสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากรีวิวจบไป 2 ตานั่นเองนะสำหรับซูเปอร์เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับ จี้นี้ก็จะเห็นความ OP ของมันแล้วนะครับว่าการทอยลูกเต๋าของเรานี้นะครับจะเป็นอิสระ 100% เลยนะครับ ก็คือเราทอยศาสตร์ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเลือก warp ไปได้เลยนะครับในระยะที่ทอยได้ ก็คือขอแค่โอกาส 70% ติดนะครับในการเลือกทอยหน้าหลังนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถเลือก warp ไปได้เลยนะครับในระยะที่ทอยได้นะครับ คล้ายๆกับ skill ของมีเมียนนะครับ เวลาที่แปลงร่างนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่มีเมียนเนี่ยเวลาเขาทอยเนี่ยไปด้านหน้าอย่างเดียวใช่ไหมแต่เขาสามารถเลือก warp ไปด้านหลังได้ด้วยนะครับ อันนี้จะต่างกันแค่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่า skill มันก็ให้อารมณ์คล้ายๆกันนั่นเองนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย skill ตัวนี้นะครับมันเคยมาให้ทดลองกับการ์ดตัวละครแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เลวาเทียนถูกไหมเลวาเทียนแล้วก็มีตำนานผู้พิทักษ์เนี่ยเอโลนี่นะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ 75 ซึ่งผมเดาว่าเวอร์ชัน Dark นะครับมาเป็น 75% แน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าการ์ดมาเป็น 75 แล้วนะครับ ยังไงจี้มันก็ควรจะเป็น 75 ด้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวผมพามาดูตัวเลวาเทียนด้วยนะครับ น้องเลวาเทียนนะอยู่ตรงไหนเอ่ย เลวาเทียน เลวาเทียน หรือว่าผมเลยไปแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ผมหาไม่เจออ่ะน้องอยู่นี่นะครับ skill อยู่ไหนเอ่ย skill อยู่ตรงนี้นะครับเลเวเทียนก็ 75 นะครับ ผมมองว่า เวอร์ชัน Dark มีโอกาสทำเป็น 75%ด้วยนะครับ ยังไงซะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ ทรัพยากรเพชรเหลือน้อยเนี่ย ผมแนะนำว่าข้ามได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากทำจริงๆทำแค่เวอร์ชันธรรมดาก็พอนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าหากว่าเราอยากใช้เพชรอย่างเดียวไม่อยากเติมเงินอย่างเงี้ยนะครับ การใช้เพชรหาแค่เวอร์ชันธรรมดาก็สาหัสแล้วนะครับ จี้ตัวนี้ผมปิดไปแล้วนะครับใน rate 14,600 เพชร อันนี้คือรวมนะครับ รวมการแลกนะครับ การแลกด้วยการใช้น้ำยาอัปเกรดแบบใช้เพชรแลกนะครับ ก็คือตีไป 9,000 นะครับ 9,000 บวกอีก 5,000 กว่าเพชรนะครับ ก็คือจบจี้นี้จี้เดียวเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เพชรสิ้นเปลืองนะครับ ID ของผมก็ไม่ได้มีเพชรอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องเลือกทำอีเวนต์ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ส่วน ความสามารถของมันนะครับ ผมบอกเลยว่า ใน meta ตัวนี้นะครับจำเป็นอยู่นะครับ ก็คือความสามารถ skill เกาะลอยฟ้านะครับ ในการเลือกทอยไปด้านหน้าด้านหลังแล้วก็เลือก warp ได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง มันจะ combo กับการ์ดภายในภาคหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไนกี้เมเรียลเอลินอย่างเงี้ยนะครับ ยกเว้นเดทนะครับ อันนี้พักไว้ก่อนฮิลด้าอย่างเงี้ยนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ผมเอ่ยถึงนะครับ ว่าเกาะลอยฟ้าเนี่ยมันเป็นจี้ที่ควรจะมีติดกับพวกนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าการ warp หนึ่งครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชี้เป็นชี้ตายเราได้เลยนะครับทำ combo จบได้เลยใน turn นั้นนั่นเองนะครับ ก็ จะบอกข้อเสียของมันก็คือมันค่อนข้างที่จะแพ้ทางกับตระกูลเนรเทศนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเล่นในแผนที่เดิมๆเนี่ยสามารถใช้ skill ติดตัวของมันก็คือหลุมดำนะครับ เอาหลุมดำเนี่ยวางที่เกาะร้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา warp ได้บ่อยๆจาก skill เกาะลอยฟ้าเนี่ยเราสามารถ ปลดนะครับปลด skill เนรเทศของฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้หายหมดไปเหลือศูนย์อย่างไวเลยนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรระมัดระวังจากเจ้าตัวจี้ตัวนี้ด้วยนะครับ อย่างโดรนสร้างโล่นะครับ ก็คือ skill เมื่อฝั่งตรงข้ามติดตั้งหลุมดำนะครับ โอกาส 70% สับเปลี่ยนหลุมดำและหลุมขาวนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นจี้นะครับ แก้ทางสายหลุมดำใน meta เซิร์ฟไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ รวมถึงในแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยกับยอมรานั่นเองนะครับ ที่เขานิยมใช้กันนะ ซึ่งจี้นี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากจะใช้ก็ไต่ตองดีๆนะครับ ว่าจะใช้ในแผนที่อะไรนะครับ ผมแนะนำนะว่ามันจะ OP มาก ถ้าเกิดว่า เล่นในแผนที่ที่เป็นแผนที่แบบ แผนที่เก่าๆที่ไม่ใช่แบบซูเปอร์ก่อร้างนะครับอันนั้นคือจะเก่งมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจอซูเปอร์ก่อร้างบวกเนรเทศนะครับไม่ต้องมีสลับหลุมดำก็ได้นะครับเรา warp ได้แค่ครั้งเดียวแน่นอนสลับจี้ตัวนี้นะครับอันนี้ยังไม่รวมถึง skill warp ติดตัวของเราด้วยนะหรือว่าจี้อื่นๆที่จะ support กับการ์ดตัวละครนั้นด้วยนะครับยังไงก็คำนึง combo ดีๆนะครับก็คือ warp หนึ่งครั้งเนี่ยในการ warp ด้วยเกาะลอยฟ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องยอมแลกอะไรหลายๆอย่างนะครับในการเล่นในพวกซูเปอร์เกาะร้างแล้วก็เนรเทศนะครับถ้าเจอฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับโอเคยังไงก็ไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับคิดว่าอยู่บ้านยาวๆแล้วก็จะลงคลิปถี่ๆนะครับพร้อมกับ ระวังเสียงเข้าไมค์ด้วยนะครับในช่วงนี้ก็ยังไงขอกราบอภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงรบกวนเข้าไมค์ด้วยนั่นเองนะสำหรับจี้นี้ถามว่าควรมีไหมผมแนะนำว่าควรมีนะครับติด ID ไว้เลยมีก่อนได้ใช้ก่อนนะครับสำหรับเวอร์ชัน Dark ก็เอาไว้พูดเป็นภายภาคหน้าก็แล้วกันนะครับมันเปอร์เซ็นต์สูงกว่าอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้สูงมากก็สามารถรอติดตามกันได้นั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ทรัพยากรแล้วก็กำลังทรัพย์ยังไม่พร้อมนั่นเองนะครับก็ข้ามไปได้เลยนั่นเองนะส่วนจี้นี้ support อะไรบ้างผมก็เอ่ยถึงไปแล้วนะครับเร็วๆนี้ก็เอาไว้ support กับ Evo Nike ได้นั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ก็แล้วกันนะวันนี้ก็ขอตัวพี่ๆลาไปก่อนนะครับขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีครับ